น้ำปลาเบิดก็คือสิกินแต่ข้าวละบาดนี้
โอ้ยยากตายแต่นำคลิปเรียวเวียกงานบ่ไปเฮ็ดยามไหนสิมีกินมีอยากคือเพิ่น ยาม
สวัสดีครับ พี่น้องชาวเลี้ยวสุขุสุคนเนาะ นะครับมื้อนี้มาพ้อกับผมบ่าวเยาว์ ชาแนล คือเก่า เบิดคักเบิดแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย ได้น้ำปลาหลวงปู่นี่ล่ะอยู่วัดขอนำเพิ่นมา พอได้กินกับข้าว พี่น้องคือสิมีแนวกินหลายเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อันนี้อันบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ถ่ายตั้งแต่คลิปคิดว่าสิดังนำเขาบ่ดังนำเขาแล้วพี่น้องเอ้ยชีวิตของบ่าวเยาว์ โหดคักโหดแน่ โอ้ยกินข้าวกับน้ำปลาบาดนี้ มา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 พี่น้องมา มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินน้ำบ่าวเยาว์เด้อ โอ้ย คือโหดคือพ่ายเนาะชีวิตของข่อยเนาะ เฮ็ดคลิปเดียวกับบ่ปังบ่ดังนำเพิ่น จักแนวใดดอกพี่น้องเอ้ยชีวิตของข่อยบาดนี้ โอ้ยเนาะคือเข้มคักเข้มแน่สิเนาะ มามามาพี่น้องมา มันโหดร้ายแฮงขนาดนี้เลยบ่เฮ็ดคลิปนี่แหม โอ้ย เข้มคักเข้มแน่โอ้ย เบิดคักเบิดแน่เลยพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับน้ำปลานี่ บ่มีคอนเทนต์นำเพิ่น เฮ็ดอิหยังก็บ่เก่งคือเพิ่นพี่น้อง อยู่ต้นข่อยนี่เด้อ เบิ่งข่อยแหน่
เป็นจั่งใด เบิดคักแล้วบ่กินข้าวกับน้ำปลาละบาด ฮะ
ก็บ่ทันเบิดก็ยังมีข้าวอยู่น้ำปลาเบิดก็คือสิกินแต่ข้าวละบาดนี้
โอ้ยยากตายแต่นำคลิปเรียวเวียกงานบ่ไปเฮ็ดยามไหนสิมีกินมีอยากคือเพิ่น ยามไหนสิมีกินมีอยากคือเพิ่นบอกให้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่ไปเฮ็ดบ่อยากสิไปเฮ็ด
ก็ก็ข่อยอยากดัง
ยากตายแต่นำคลิปเดียมยากดังเบิดอีข้อยจะพังทิ่มให้เบิดเบิ่งนี่ข้อยสิวี่เขาเบิ่ง
ก็ข่อยอยากดัง เจ้าสิมาเฮ็ดอิหยังของข่อย
อื้อ วี่เข้าป่าเบิ่ง
โอ
เจ้าสิเซาเฮ็ด้บ่บาดนี้เจ้าสิวี่เซาเฮ็ดบ่บาดนี้
ย ขาตั้งของข่อยแฮงบ่มีเจ้าจะเฮ็ดไปเรื่อยๆเลยถอน
มีแต่ยากตายนำคลิปเรียวบัดนี้สิกินกับอิหยังหัวปลาทูก็เบิดอาหารทะเลก็เบิดแล้วนี่นี่น้ำปลาขอมาถ้วยสุดท้ายขอมาให้หลวงปู่บัดนี้ เจ้าสิเซาเฮ็ดบ่บัดนี้เจ้าสิเซาเฮ็ดบ่
<laughs> ข่อยยังสิสู้ต่ออยู่
ยังสิสู้ต่อบ่สู้กับข่อยบ่นี่สู้กับข่อยอยู่บ่นี่เอ้า สู้กับข่อยอยู่บ่ มาสู้กับข่อยนี่ก็เจ้าสิสู้กับสิเดียวมาสู้กับข่อยนี่ ห่วย
<laughs> <laughs>